และปิยดา แหล่งห้วยชัย ร่วมดูแลความปลอดภัยในทุกเส้นทางโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้าร่วมตั้งเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์กับโครงการ Zero Accident ขี่ใส่หมวก ขี่ไม่ซิ่ง ขี่ไม่เมา
คืบหน้ากรณีการอาจารย์อัศวินขวัญพรหมกรรมการฝ่ายวิชาการและการจัดฝึกอบรมของทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีครับอาจารย์อัศวินครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณวิทยาคุณปิยดาครับไม่ได้เจอ
แหม
ค่ะ
หลายวันนั้นฮะ
ใช่
หลายวันเลยฮะ
ค่ะ
หลายวันนะฮะอาจารย์เชิดชอไปให้ความรู้อยู่เนี่ยช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับนะก็สลับกันนะครับ
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าอาจารย์เชิดชอนี่เข้าไปที่สถานีด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้องค่ะเดินทางมาที่
อ่า
ครับ
สถานีนะฮะ
นะฮะ
ครับ
ค่ะแล้วระหว่างนั้นอาจารย์อัศวินมีภารกิจในการ
สลับกัน
เอ่อเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของด้านกฎหมายยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ผม ผมไปให้ความช่วยเหลือทางทีวีช่องหนึ่งนะไม่ต้องบอกว่าไปให้ความรู้
ค่ะ
อืมครับผม
อยู่ด้วยตอนนี้นะครับที่ทางทีวีของเคเบิลอยู่
ค่ะ
โอ้ครับ
ช่องด้วยก็เลยเอ่อเปลี่ยนปัด
อ๋อ
ปรับเปลี่ยนกันมานะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าที่สมาคมนี้ใครจะว่างนะครับ
ก็ช่วยกันดูแลนะครับ
ค่ะ
ครับช่วยดูแล
อาจารย์ครับ
นะฮะ
ครับแต่คิดถึงทั้งสองท่านนะฮะ
แม่
ค่ะคิดถึงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย อาจารย์อยู่ไกลไหมครับวันนี้ยังอยู่ในกรุงเทพไหมครับ
ครับ วันนี้อยู่ที่นวมินทร์เมื่อกี้นวมินทร์เท่าไหร่ร้อยหกสิบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะที่บ้านของอาจารย์ไฟฟ้าดับไหมคะ
เออ
ผมอยู่นวมินทร์เจ็ดสิบห้าไม่ดับนะฮะ
โอ
แม่นะ
ยังโชคดีนิ้ดหนึ่ง
อีก
ค่ะโชคดีโชค
อีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยซอยฮะอาจารย์
หนึ่งร้อยซอย
<laughs> อันนี้แถวๆนวมินทร์หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
เจ็ดห้าฮะ ครับผม
ค่ะ
มีคำถามจากคุณพิชัยครับสอบถามอาจารย์ด้วยนะบอกว่าเนี่ยตัวเองไปถอยรถป้ายแดงมาเป็นรถใหม่เลยทีนี้เซลล์เนี่ยเขาบอกว่าให้จ่ายค่ามัดจำป้ายแดง สามพันห้าร้อย บาทนะครับคือถ้าได้ป้ายขาวมาแล้วเนี่ยก็จะมีการคืนเงินค่ามัดจำในส่วนนี้ให้แต่ทีนี้นะพอจังหวะที่ได้ป้ายขาวมาแล้วเนี่ยนะครับทางคุณพิชัยนะก็ไปดำเนินการขอเงินค่ามัดจำป้ายแดงคืน สามพันห้าร้อย ที่ได้ตกลงกันไว้เนี่ยนะครับเซลล์เขาก็บอกว่านะไม่ได้มีการเก็บเงินดังกล่าวทั้งๆจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวก็สามารถเป็นพยานได้ครับอาจารย์ก็เลยอยากจะสอบถามอาจารย์อัศวินว่าเอ๊ะเราไปแจ้งความได้ไหมครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เนี่ยก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยแต่ว่ามีพยานรู้เห็นนะครับ
คือคือแจ้งความได้ฮะแจ้งมาเป็นหลักฐานกันนั่นเองมันมันมี
อืม
ในส่วนของทางแพ่งนะครับ
เอ่อ
นะครับแล้วก็ที่เราจ่ายไปไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยนะครับปกติแล้วในการจองรถเนี่ยนะมันต้องมีเหมือนตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับต้องมีอยู่แล้ว
ครับ อย่างน้อยๆใบเสร็จใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับมันต้องมีใบเสร็จใบรับเนี่ยเราเราต้องไปดำเนินการได้ขอคืนได้ฮะขอตอบได้เลยว่าต้องขอคืนได้ถ้าไม่ได้นั้นเราไปที่บริษัทที่ที่ขายรถเราที่ขายเลยแล้วก็แจ้งมาตัวแทนนี่ชื่ออะไรชื่ออะไรเพราะการที่จะไปซื้อได้ก็คือหนึ่งตัวแทนอยู่ที่ใน
เออ ครับ
สำนักงานของเขาหรือว่าตัวแทนข้างนอกนะครับ
เออ ครับ
อ่าขอคืนได้ครับคุณใจครับ
ก็คือการไปแจ้งความเนี่ยต้องให้เข้าใจก่อนนะฮะว่าเป็นการแจ้งเพื่อไว้เป็นหลักฐาน
ไว้เป็นหลักฐาน ใช่ครับ
แต่ว่าในในส่วนนี้ไม่ใช่คดีอาญา
ไม่ใช่ครับไม่เขาไม่ได้หลอกลวงหรือฉ้อโกงเพราะเรา
นะฮะ อืม
เราเอารถมาได้อยู่แล้วนะครับ
ครับแจ้งความแล้วก็ไปดำเนินการคือไปสอบถามกันที่นะ
อืม
ที่
บริษัทที่เขาขายรถให้เราเนี่ย
บริษัทขายรถนะครับถ้าสมมติคุณวิทยาขายรถเนี่ยคุณวิทยาก็ให้นะฮะเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของบริษัทมัน
ครับ เออ พาพยานไปด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ครับมันใน
นะ
ค่ะ
วงเงินที่ไม่ไม่มากมายนะฮะเขาเขา
ครับ
อืม
คงให้ให้คืนนะครับ
สามพันห้าเองนะ
ค่ะ
ครับสามพันห้า
นะคืนกันเถอะค่ะนะส่วนคุณกิตติพัฒน์ฝากคำถามมานะคะอาจารย์คะ
อืม ครับ
ครับ
อืม
เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยได้ให้คนรู้จักกู้เงินไป มีการทำสัญญาสัญญาเงินกู้ด้วยบอกว่าร้อยละสี่ค่ะ
ครับ
เป็นจำนวนเงินที่ยืมไปในหลายแสนเหมือนกัน
โอ
ครับ
้
แต่สิ่งที่ไม่มีก็คือไม่มีเอกสารบัตรประชาชนของผู้กู้ยืม หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าผู้กู้เนี่ยขาดการติดต่อเป็นเวลาประมาณหนึ่งปี
อืม
ก็เลยอยากทราบว่าจะดำเนินการอย่างไรได้ เพื่อให้ผู้กู้เนี่ยมาชำระหนี้ตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญาค่ะอาจารย์
ครับ
ครับก็ก็มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้กู้นะครับ
ค่ะ
มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้กู้นะครับว่าให้มาชำระหนี้เนี่ยไอ้เรื่องดอกเบี้ยเกินกฎหมายอะไรก็ดอกเบี้ยก็ถือว่าเป็นโมฆะไอ้เงินต้นมันถือว่าสมบูรณ์อยู่
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็มีหนังสือ ทวงถามไปว่าให้มาชำระเสียต่อไปนี้ไม่ให้กู้แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็ขั้นตอนไม่ไม่มียุ่งยากเลยนะครับถ้าเขาไม่
อ๋อ ถ้าถ้าทำหนังสือไปแล้วก็ยังไม่มาจ่ายทำไงดีคะอาจารย์
ก็ดำเนินการดำเนินการทางศาลนะครับ
ทางศาลได้
เอ่อ
อ่าพอขึ้นศาลแล้วก็ไกล่เกลี่ยได้อีก
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยได้อีกถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็ต้องบังคับคดีไปตาม
ขั้นตอน
เอกสารตามคำพิพากษาและต้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยึดทรัพย์ต่อไปภายในสิบปีอะไรที่ที่ตามที่ มีการถามกันมา
ค่ะ
อืมก็ทำเป็นลำดับขั้นไปนะครับอาจารย์
หลายเรื่อง ครับผม
อืม
นะฮะ
มีคำถามสั้นๆมาด้วยคุณวิทยา
เออ
ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส จากคุณ สามเก้าห้าแปด
ครับ
ถามสั้นๆค่ะว่ากรณีอุบัติเหตุชนแล้วหนี
อืม
มีโทษอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
สามเก้าห้าแปดนี่เป็นโค้ดอะไรเนี่ย
<laughs> หมายเลขโทรศัพท์ฮะ
ใช่ค่ะ
หมาย สามเก้าห้าแปดเลยนะถ้าชน
<laughs> ไม่ได้ใบ้นะอาจารย์
ชนและหนีนี่มันก็มีความผิดอยู่แล้วนะครับชนและ
<laughs> ครับ
ค่ะ
หนีเนี่ยมันมีความผิดอาญาคือชนและหนีไม่ดูแลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะปกติแล้วว่าชนแล้ว มีเจตนาหลบหนีไหมคือว่าถ้าชนแล้วบางครั้งกลัวจะโดนประชาทัณฑ์ก็อาจจะไม่มีเจตนาหลบหนีนะครับ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าเจตนาหลบหนีเนี่ยมีความผิดเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะฮะชนและหลบหนีอะไรต่างๆนะครับมีความผิดนะฮะ
ครับ คือโดยเฉพาะถ้ามีคนจดจำทะเบียนได้นะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้มี
มา
อืม
กล้อง ซี ซี ทีวี
โอ
โอ
มีมากนะครับ
้เป็นหลักฐานกันได้นะครับ
้
หลังจากเกิดเหตุแล้วเดี๋ยวนี้เป็นหลักฐานได้เยอะนะอย่า
จะ
อืม
พยายามหนีนะครับถ้ามีเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ตั้งใจเกิดเหตุแล้วก็
อืม ค่ะ
ครับ
ต้องไปช่วยดูแลคนเจ็บคนป่วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันจะได้ลดโทษ
อาจารย์คะ แต่ว่าเรื่องของชนแล้วหนีเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองกรณีนะ ชนรถผู้อื่นเสียหายแล้วหลบหนี กับชนคนอื่นได้รับบาดเจ็บหรือว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วหลบหนีเนี่ย
อืม
โทษในทางกฎหมายเนี่ยมันต่างกันยังไงคะอาจารย์คะ
ก็มีความผิดทั้งสองอย่างนะคือชนรถคนอื่นและหลบหนีเนี่ยนะครับมันก็มีความเสียหายในเกิดในในเรื่อง
ครับ อ่า
ค่ะ
ละเมิดในเรื่อง
อันนั้นเป็นเรื่อง
ชดใช้ค่าเสียหาย
ก็เป็นทางแพ่งใช่ไหม
ของทางแพ่งใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าชดใช้ค่าเสียหายใช่ครับแล้วก็ผิด
ชดใช้ค่าเสียหาย
ค่ะ
พรบจราจรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าชนคนเอ่อบาดเจ็บหรือสาหัสหรือตายเนี่ยนะครับต้องรับโทษใน
เออ
ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายหรือ
ค่ะ
ก็เป็นคดีอาญานะฮะ
บาดเจ็บ ครับหรือสาหัสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า
อืม
ก็หนักขึ้นหน่อยนะครับ
เพราะว่าจะถูกสองคดีทั้งแพ่งและอาญาถ้าไปชนคนรถเสียคนเจ็บนะครับ
ก็ ครับก็แนะนำว่าอย่าถ้าชนแล้วอย่าหลบหนีเลยครับเราก็ต้องยอมรับไปหน่อยว่าและโทษหนักเป็นเบานะครับเพราะศาลก็ได้ปราณีอยู่แล้วว่าเออได้ได้ดูแลเยียวยา
เออ ครับ นะฮะ
นะครับได้นำคนเจ็บคนป่วยส่งโรงพยาบาล
เออ
อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยไปดูแล
แหมแล้วทุกทุกวันนี้เนี่ยก็เชื่อเหลือเกินคุณแจนอาจารย์อัศวินครับรถทุกคันก็ต้องมีประกัน
ค่ะ ใช
นะประกันความเสียหายรถและก็รวมไปถึง
่
บุคคลนะ
คนเจ็บก็คือพรบ
ครับ
เขาก็มีรองรับในการที่จะช่วยตรงนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับหนีไปก็ไม่รอดละ
ครับ
เออ
นะฮะ
แต่ส่วนใหญ่เวลาเกิดแล้วเกิดเหตุแล้วจะตกใจนะครับคุณคุณ
นะคะ
อืม
ตั้งสตินิดนึงฮะ
ค่ะ
ให้ตั้งสติอย่าอย่าไปหนีเลยครับเขาไม่ได้
ครับ
กฎหมายก็ให้ความคุ้มครองหรือว่าให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเพราะเราไม่ได้มีเจตนาในเรื่องนี้นะครับ
ถูกต้อง นะครับก็ฝากกันไว้นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับอาจารย์ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาก่อนจะเบรกช่วงนี้มีคุณไม้นะครับขอความช่วยเหลือมามีท่านหนึ่งนะฮะสอบถามอาจารย์อัศวินนะครับแหมอยากจะให้อาจารย์ช่วยย้ำหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเคยมีคำถามลักษณะนี้มาแล้วด้วยนะครับอาจารย์อัศวินครับ
ค่ะ
ครับ
ครั้งคุณก่อเกียรติเนี่ยก็ถามว่าอยากจะทราบจังเลยฮะว่าพวกรถยนต์ที่เขาไปแต่งไฟหน้าให้มันดูสว่างมากขึ้นคือลักษณะเป็นไฟซีนอนเนี่ยนะฮะคือทำให้รถที่เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมองแล้วแหมแสบตามากเพราะว่ามองผ่านกระจกภายในรถเนี่ยนะฮะ ทีนี้นะครับสามารถแจ้งความดำเนินคดีเขาได้ไหมครับอาจารย์ถ้ามันรู้สึกว่ามันกระทบกับความไม่ปลอดภัยกับเราเนี่ยนะฮะ สามารถแจ้งความได้ไหมครับอาจารย์
คือครับคือผิดกฎหมายจราจรอยู่แล้วนะครับก็
อืม
ค่ะ
เขามีแค่ไหนนะครับเขามีประกาศหรือมีคำสั่งอะไรอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ถามว่าเขาผิดไหมเขามีความผิดอยู่แล้วผิดกฎหมายจราจรถามว่าใครเป็นผู้เสียหายรับเป็นผู้เสียหายอยู่แล้วนะฮะ
อ่า ครับ
เราก็ไปแจ้งบอกว่า ไปแจ้งได้เหมือนเราผู้หวังดี
อ่า
นะครับแต่เราไปดำเนินคดีเขาเนี่ยมันไม่ได้
ก็คือเหมือนกับว่าการไปแจ้งความเนี่ยก็คือต้องแจ้งว่าแหมถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคือไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวแต่ว่าสังคม
ใช่ใช่ครับ
ก็จะมีผลกระทบไปด้วยนะครับอาจารย์
เราก็ต้องไปแจ้งกับ
เออ
เจ้าหน้าที่ของรัฐนะว่า
อ่า
รถคันนี้วิ่งผ่านหน้าบ้านทุกวันแล้วทำ ก่อความรำคาญ
ครับ
ก็ มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวกับของกฎหมายจราจรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
เขาคอยติดไฟแค่นี้ก็ไปติดอีกแบบนึงอะไรเนี่ย
ไปเพิ่มกำลังไฟอย่างเนี้ยนะฮะ
มัน ใช่มันมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ด้วยว่าเขาจะกวดขันหรือดูแลลักษณะอย่างไรแต่จริงๆปัจจุบันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กวดขันมาตลอดนะครับว่ารถซิ่งรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เขาต้องดูอยู่นะครับ
นะครับอืม
ก็ช่วยดูแลดีนะครับคุณก่อเกียรติครับช่วยกันดูแล
อย่างน้อยๆแจ้งมาที่สวพเก้าหนึ่งก็ได้เพราะว่าหลายท่านก็
อืม
ก็ดีครับ
แจ้งมาบางทีไปติดสติกเกอร์ครับอาจารย์นะคุณปิยดาเคยเห็นไหมคือไปติดสติกเกอร์ไฟหน้าครับอาจารย์ไปเอาสติกเกอร์ญี่ปุ่นก็บอกเป็นสติกเกอร์ที่โปร่งแสง
ครับ
อ่า
พอติดเสร็จแล้วไฟก็จะหรี่ลง
สะท้อน
ค่ะ
เป็นสีอ่าชาบ้างสีส้มบ้าง
อืม
ครับ
มีขายแผ่นละสี่สิบบาทเอง
เมื่อท่านเห็น ครับเมื่อท่านเห็นแล้วก็ท่านโทรมาหนึ่งหกสี่สี่ก็ได้นะครับว่า
อ่า
ค่ะ
เออ
ไอ้รถคันหน้านี่กำลังวิ่งอยู่ถนนนี้ถนนนี้อะไรเงี้ย
นะฮะ
ค่ะ
นะครับทำให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือหรือประชาชนทั่วไปได้นะครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
ขอขอให้ดูแลหน่อยขอให้ปิดตรงนี้หน่อยยังไม่ยังไม่มืดยังไม่ค่ำหรืออะไรต่างๆก็เปิดแล้วอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยนะครับ
นะก็เป็นห่วงนะครับ
นะครับคุณก่อเกียรติบอกได้นะเป็นพลเมืองที่ดีช่วยกันนะฮะ
ครับ ครับผมอ่ะ
ค่ะนะคะมาถึงสายสดจากคุณเกษมกิจค่ะเห็นบอกว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีโดนทำร้ายร่างกายนะคะ
ครับ
คุณเกษมกิจคะ
ครับผมได้ยินแล้วจ้า
เชิญเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ อ่าถามคำถามได้เลยฮะคุณเกษมกิจเดี๋ยวเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ
อ่าครับผมกรณีที่แบบว่าเอ่อรถผมก็โดนทุบแล้วก็กรามผมก็โดนอ่ากระแทกอ่ากับอ่าไม้เบสบอลครับผม
บาดเจ็บนะฮะ
ครับ
บาดเจ็บแล้วทีนี้อ่าใบรับรองแพทย์แล้วก็ อ่าแจ้งสนบางนาทีนี้
อันนี้คือถูกทำร้ายร่างกายมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
กับก็มาตีศีรษะคุณนะบาดเจ็บด้วยอ่ะเล่าต่อเลยครับ
อ่าแล้วทีนี้ว่าผมอ่ะคู่กรณีจะไปอ่าสนบางนา
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้ว่าเราจะเรียกค่าเสียหายถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมแล้วจะทำยังไงจ๊ะ
ครับคือคือนี้ในทางอาญาให้ให้อยู่ในหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับ
อืม
ไปแจ้งความได้เลยครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ข้อมูลกันเองเพราะว่าแน่นอนฮะอ่ะ
ผม ผมผมแจ้งแล้วครับผมท่าน
อ่ะ
อ่าแจ้งแล้วแต่ถ้าสมมติในทาง
ค่ะ
ผมแจ้งไว้แล้วจ้ะ
อ่ะใจเย็นๆครับคุณเกษมกิจตอนนี้ออกอากาศอยู่ด้วยนะฮะอ่า
ในในทางแพ่งเนี่ยนะครับเราเจรจาและเขาไม่จ่ายนะฮะคือคือเยียวยาบรรเทาค่าเสียหาย
ครับ
ขอบคุณครับ
กันดีถ้าเขาถ้าเขาไม่ดำเนินการนะ
ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังทางวิทยุดีกว่านะฮะเดี๋ยวทีมงานเอ่อช่วยเพราะว่าสัญญาณจะกวนกันนิดหนึ่ง นะอาจารย์
อาจจะได้ยินไม่ชัดเจนนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับ
ครับครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะฮะในในกรณีถูกทำร้ายร่างกายอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าเป็นเป็นการสมานฉันท์ได้คือไกล่เกลี่ยได้นะครับว่าแกชดใช้ค่าเสียหายในทางแพ่งเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ในทางแพ่งก็หมายถึงว่าให้ยุติไปเลยนะครับและทางอาญาเนี่ยศาลก็จะเมตตาทางนู้นหน่อยนึงนิดว่าเอ่อช่วยเยียวยาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะลดหย่อนผ่อนโทษไปให้
อืม อ่า
นะครับ ถ้าไปเจรจาชั้นโรงพักก็ไม่ได้ผลหรืออะไรต่างๆคำว่าไม่ได้ผลคือไม่สามารถตกลงกันได้
ครับ
แต่ไกล่เกลี่ยในชั้นศาลได้นะครับนะครับถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้แล้วก็ไอ้ทางนู้นน่ะนะฮะเขาอาจจะวางค่าเสียหายไว้บางส่วน
นะ อ่า
ศาลจะพิจารณาดูว่า คนนั้นเคยทำความผิดมาก่อนหรือไม่หรือว่าเจตนาจะทำร้ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่แต่ขอเรียนคุณอะไรนะ
ครับ อ๋อ เกษมกิจฮะ
เป็นเกษมกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าคุณสามารถเรียกร้องได้นะครับคุณก็เก็บไปเสร็จไปอะไรต่างๆไว้ที่ว่าไปรักษาพยาบาลนะครับเรียก
อืม ไว้เป็นหลักฐานอย่างน้อยนะครับอาจารย์
เรียกร้องได้ถ้าเขาไม่ให้นะในชั้นโรงพักไปก็เราดำเนิน
เออ
ฟ้องร้องเรียกในทางแพ่งต่อไปนะครับ
ค่ะ
อืม นะทำเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ
นะคะ อืม นะคะก็คงจะชัดเจนนะคะกับในเรื่องของคำถามของคุณเกษมกิจนะคะ
คำตอบนะ
ครับผม
เออ
ก็อาจจะกังวลใจ
ใช
นะพอไปถึงสน.แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายได้ไหม
่ เออ เจ้าหน้าที่
ครับ
จะดำเนินการได้อย่างไรนะก็เกิดความกังวลใจกัน
จะดำเนินการไหมใช่ไหม ครับ เพราะตัวเองก็เจ็บด้วยอะนะ
นะคะ ค่ะมาถึงคำถามของคุณสุรศักดิ์นะคะ
นะครับ
บอกว่าซื้อรถมาแล้วทำสัญญาให้เพื่อนผ่อนต่อค่ะอาจารย์
อืม
โดยที่ชื่อเนี่ยยังเป็นของคุณสุรศักดิ์อยู่ แต่ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้าง
อ้าว
ตรงนี้ไม่เป็นไรอ่ะคุณสุรศักดิ์เขาไม่ติดใจ
ครับ อืม
แต่ถ้าเพื่อนเนี่ยขับไปนะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ หรือว่ารถหายขึ้นมาแบบนี้เนี่ยสามารถจะเรียกร้องจากใครได้บ้าง
อืม อืม
หรือถ้าเป็นกรณีอุบัติเหตุเนี่ย
ใครจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมฮะ
คุณสุรศักดิ์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
เออ
คือคือมันต้อง
เพราะว่าเป็นชื่อ
ครับ
ชื่อเป็นเจ้าของอยู่ค่ะ
คือมันต้องแยกอย่างนี้
ครับ
คุณสุรศักดิ์ต้องแยกอย่างนี้ว่าไอ้คนที่ขับรถไปนะถ้าเกิดประมาทหรืออะไรตั้งแต่แล้วแต่นะเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายหรือว่า
นะครับ
ไปได้รับอันตรายอะไรก็แล้วแต่นะครับคนขับนะนะคนขับต้องรับผิด
มีความผิดนะฮะคนขับอืม
มีความผิดในทางอาญา นะครับ
ค่ะ
แต่ในทางแพ่งเนี่ยนะครับถ้าคุณสุรศักดิ์เนี่ยมอบให้ไปใช้อย่างนู้นอย่างนี้เลยเนี่ยนะคุณก็ต้องร่วมรับผิดกับคนกระทำด้วยแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือให้เพื่อนเพื่อนมายืมไปอย่างเนี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ไม่ต้องรับผิดเพราะว่าเราไม่ได้ว่าเป็นลูกจ้างหรือนายจ้างอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าในกรณีรถหายเมื่อกี้คำถามเนี่ย <laughs> ในกรณีรถหายนะครับเป็นชื่อของคุณสุรศักดิ์อยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณสุรศักดิ์ต้องรับผิดชอบกับเจ้าของรถที่แท้จริงคือผู้ให้เช่าซื้อ
อืม
นะครับคุณจะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้
อ๋อ คือถ้าสมมุติว่ารถยังติดไฟแนนซ์อยู่อย่างนี้ครับอาจารย์เออ
ใช่ครับ เพราะว่าเจ้าของรถที่แท้จริงผมเคยให้ความรู้ในรายการนี้มาแล้วว่าเจ้าของรถที่แท้จริงก็คือเอ่อผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
ครับ ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
อ่านะเพราะฉะนั้นคุณสุรศักดิ์จะปฏิเสธความรับผิดเวลารถหายหรือว่าไม่ชำระค่างวดนี้ไม่ได้
เออ ไม่ได้นะครับ ตามนั้นเลยแหมวันนี้ก็หลากหลายคำถามทีเดียว อาจารย์ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ หรือวันพรุ่งนี้ยังเป็นอาจารย์อัศวินอยู่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ทางสมาคมจะจัดให้นะฮะ
นะ
อืม
แต่ขอย้ำอีกหน่อยนะว่ามาที่สมาคมต้องมาร้อนต้องกลับ
ฮะ ครับ เย็นนะครับ
แบบใจเย็นนะแบบ
ใจเย็นครับ
นะ
เย็นใจนะ
คือบางทีมาแค่ชั่วโมงเดียวคุณแจนนะ
ใจ
ค่ะ
ช่วงเก้าโมงเช้ากับสิบโมงเนี่ยก็กลับเย็นเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ใจเย็นนะฮะ
ครับ
แต่กลับสายไง
<laughs>
ครับได้
กลับช่วงสายๆไม่ถึงเที่ยงด้วยนะครับอ่ะขอบพระคุณ
ครับผม
นะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์อัศวินนะคะ
มากๆครับอาจารย์
ครับผมครับ
สวัสดีค่
ครับ
ในช่วง
ะ
สวัสดีครับ
เก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางนะครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง